นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วครับสี่โมงกว่าแล้ว ก็มีโอกาสได้มาออกหมายนะฮะก็จะว่าจะมาตีปลาช่อน แต่ที่ขึ้นกันเยอะๆนี่ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนหรอกครับ เพราะว่าน่าจะเป็นปลากด ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊ก นะฮะมาตีปลากดดู เดี๋ยวลองติดตามชมนะครับว่าจะได้ไหม จะกัดไหม รอชมผลงานนะครับ ปลากดครับโอ้โห มันเลอะเลย นี่ครับ กดครับกด ยอด มาตามต่อ หนึ่งแต้มครับ ไซส์สวย โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ ไฟสวยครับ โดนอีกแล้ว กดเหมือนเดิม นี่ครับนี่ กดอีกแล้ว นี่ครับ กดอีกแล้ว โอ้กิน ยอดเดี๋ยวปลดปลาครับเดี๋ยวตามต่อ เปลี่ยนเหยื่อ ติด สีแจ่มๆหน่อย ลองสีนี้ดิ โดน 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 อุ้ย มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์ครับ มีไซส์ ปลาอะไร อุ้ย วิ่ง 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 กดอีกแล้วครับ กดอีกแล้ว ยก นี่ กดอีกแล้ว โอ้โห เกี่ยว ไม่ได้กิน เกี่ยว อ๋อกินครับ โอ้โห เดี๋ยว ครีม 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 นี่ กินนะครับ ระวังด้วยนะ เบ็ด เอา เปลี่ยน อีกแล้ว โดน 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 ตัวไม่ใหญ่เว้ย ตัวนี้ไม่ใหญ่ ปลาปลาช่อน ปลาทู ปลาช่อนครับ นี่ ตกปลากดโดนปลาช่อน เอาที่ครับ <laughs>
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โดน โดน โดนอีกแล้ว อ้าวปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนครับปลาช่อน
A few moments later.
มาตามต่อ มืดแล้วครับ หมดแรงแล้ว สรุป ปลาช่อนสองปลากดสามตัว นะครับห้าแต้มวันนี้ ช่วงเย็น เวลาประมาณชั่วโมง ห้าแต้มช่อนสอง กดสาม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ